ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะถ้าวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะถ้าวันนี้ก็อยู่กันในตัวอิกกี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็ตัวนี้มาฟาร์มนะครับจริงๆคือผมไปแอบเล่นมาตัวนี้คือแบบว่าตอนแรกผมเล่นเลนกลางนะแบบไอ้เหี้ย ulti มันโคตรแรงเลยทุกคนนะครับผมนะฮะเอ้า เฮ้ย ไม่ ping อะแต่แรกเอา ping เฉยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้กูไปกล้าขายแอปกูเลยทีนี้ โอเคนะครับผมแล้วก็ไม่ได้กับตัวอิกกี้นะผมไม่ได้ตัวป่าผมคิดว่ามันน่าจะแบบ ulti แบบแรงโคตรๆแบบทีเดียวตายเลยอะไรประมาณนี้นะไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูนะครับผมนะเพราะว่าผมเอาไปเล่นแบบเลนกลางนะครับผมแบบ ulti แบบใส่ตัวบางๆแบบครึ่งหลอดเลยทุกคนนะครับผมนะผมก็เลยแบบลองเอามาฟาร์มดูเฮ้ยบวกเหรอ ไม่บวกไม่บวกไม่บวก โอ้โห ผมก็เลยเอามาลองมาฟาร์มดูนะดูว่ามันจะแบบ ulti ทีเดียวตายเลยหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาลองดูกันเนาะ <laughs> โอเคไอ้เหี้ยแต่ว่าเมื่อกี้แม่งต้นเกมแม่ง lag อะสัตว์เลยผมไม่กล้าแบบ เอาอีกละผมไม่กล้าแบบแนะนำแอปผมเลยนะครับว่าสำคัญที่แบบ มีปัญหานะฮะแบบผมนะครับผมได้บอกว่าอาการ lag นะฮะหรือว่า ping นะครับผมก็ลองโหลดแอปของผมมาใช้ได้นะครับผมนะก็เป็นลด แอปลด ping นะครับผมนะจริงๆมันก็แค่ลด ping แหละนะครับผมนะมันไม่ได้แบบทำให้เกมลื่นขึ้นนะครับผมนะอันนี้เกมลื่นขึ้นนี่ก็อยู่กับ ที่เครื่องของเราเลยนะครับผมเนาะมันก็แค่แบบช่วย คนที่แบบเน็ตไม่ค่อยดีนะครับผมนะก็ลองโหลดมาใช้ได้นะฮะก็ พื้นที่ไม่เยอะนะครับผมนะฮะลองโหลดได้10 กว่าเมกเองนะครับผมเนาะ เฮ้ย
Want to taste black magic's flames?
เฮ้ยเอาเหี้ยมันโดด ไปไหน บัม อะไร มีอีกลูกนะเนี่ย เก็บไว้ฮะ โอ้เชียร์แล้วไง โอ้เลนบนแตกแล้วเหรอเฮียแค่นาทีเลนบนแตกแล้วโอ้ยไหวไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหแม่งเสือกเช็คพุ่มอีก แย่ละกูโอ้ยจะตายจะตาย เฮียมึงอันติกลัวติสวนบัมอุ้ยแรงอยู่แรงอยู่ได้อยู่ แต่จะเกิดหรือเปล่าโอ้ยเฮียเลนล่างก็โดนกดโอ้โหเลนบนก็โดนกดโอ้แย่นะลำบากแล้วกูโดนด่าแน่เลยดูทรงมัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยล่างเฮ้ย เอาอะไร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 พาสซีฟมึงโดนคีมหมดแล้วนะเอา อะไรเรียบร้อย <laughs> อยู่ๆมันก็มาแจกเฉยเลยอะไรวะ เฮ้ยกวนตีสวนบัมโอ้โหไม่ค่อยแรงเลยเดี๋ยวต้องรอแบบ late game นะผมว่า ulti มันแบบน่าจะแรงสัสๆเลย โอ้ย มัน ulti มากวนตีสวนบัม เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ kill เหรอไม่โดนเหรอเมื่อกี้เฮ้ยอะไร ไปไหน ไปไหนตายสวยเชี่ยผมก็เกือบตายเมื่อกี้ดูแต่เลือดไอ ซิลิก้า
I got this!
เฮ้ย ระวังนะ
I am Black Magic's heir. To be burned by my magic.
เฮ้ย โอ้โห โอ้ยเชี่ยละ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จังหวะนี้แหละบัมโอ้โหมันหลอดไม่ตายหรอแต่โดนกาวงอยู่สวยมันหลอดตายเฮียเจอเทนันติ เฮ้ย แครี่ดีกว่า บัมเชี่ย ผมบอกแล้วไอ้เชี่ยผมชอบตัวนี้มากคือแบบว่ามัน skill ระยะไกลอ่ะ เฮ้ยเคลียร์คองดีกว่า แล้วมันแรงด้วยนะ late game แบบระเบิดลงเลยอะนิวเคลียร์ ระเบิดนิวเคลียร์ เฮ้ย เฮ้ยจังหวะนี้แหละเชี่ยโดนหมดบัมเชี่ย สวยได้หนึ่งตัว เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งโดนเซเลก้าผมหิวไปหน่อยผมหิวไอ้ตัวอะไรวะ ตูเลนอะเมื่อกี้โอ้โห แม่งเอ้ยเสียชัดดาวให้เซเลก้าที่ทำไปเล่นไปที่ เฮ้ยมันเซเลก้าออกกันเวทเลยโอ้แย่ละ โอ้ผมกะจะแบบบั้มทีเดียวให้มันตายเลยแต่มันออกกันเวท เฮ้ย ปั๊มเชี่ยเนี่ยครึ่งหลอดเริ่มแรงอุ้ยโอ้โห flicker ไปไหน carry เอ้าเชี่ยมันเดินออกอีก ไปไหน เฮ้ยเฮียสองตัวแท้งเฮ้ย เอาไม่ได้คิวเหรอ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว I'm just a child. Let's see what my flames have to say.
เฮ้ยมันเอาของแล้วน่ะทีม แล้วกูอันติใส่กลางดงเลยอะบัมรัดได้ปะโอ้โหไม่ได้ carry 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 อุ้ยอุ้ย โอ้โหเกือบตายเฮีย อุ้ยดีนะเห็นฆ่ามันก่อนเมื่อผมตาย โอ้โหเมื่อกี้เสียดายหลายไม่ได้อะทุกคน เฮ้ยย้อนลึกเกินเพื่อน เฮ้ยผมอยากได้บัฟว่ะ
I'm just a child.
เฮ้ย เอ้าโหไม่ตายอีกเชี่ยเอ้ยกูกลับการบ้านก่อน carry เอา carry บัม carry ครึ่งหลอดเอ้าได้มาหลอดเหรอเฮียสวยได้สองเลย เอาไม่ได้เหรอ ได้แค่มาหลอดตัวเดียว เอ้ยแต่เมื่อกี้ผมแบบว่าแค่จะ skill ใส่ carry แล้วต่อเลือดมันให้แบบมันไม่พร้อม fight อ่ะ แต่ <laughs> มาหลอดเดินมาเฉยเลยไล่มาหลอดด้วยฮะ เฮ้ย carry โอ้แต่มันออกกันเวทหรอ carry เฮ้ย ถึงครึ่งหลอดปะผมว่าน่าจะถึงครึ่งหลอดโอ้โหแต่แม่ง ulti ด้วยมันน่าจะแบบถึกจัดแหละปั๊มโอ้โหยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย เฮ้ยตายปะน่ะ โอ้เกือบตาย คือแบบว่ามันออกกันเวทแล้วมันก็ ulti ด้วย ulti ของเซเลก้ามันแบบมันบวกเกาะด้วยนะครับเกาะเวทเกาะกายภาพนะฮะ คือแบบโคตรถึกอ่ะไอ้ที่ ulti อีกแล้วเหรอ บัมเนี่ยตาย บอกเลยว่าไม่รอด เฮ้ยเฮ้ยเคลียร์แล้วไงกู ช่วยอยู่เพื่อนสวย จบแล้วปะเนี่ย
Come ash for the flame.
เฮ้ยโอ้โหเพื่อนตายนะโอ้โหเนี่ยโดนเผาตาย เฮ้ยกูจะการได้ไงวะ ที่จบได้ปะเนี่ยจบไม่ได้
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
บัมเชี่ยครึ่งหลอดมาดิ มาดิครับเฮ้ยเชี่ยปากดีจัง โอเคผมได้คองฮะช็อตนี้จะขึ้นบ้านได้หรือเปล่า carry ไอ้ชี้ carry มันอยู่โคตรลึกเลย กูเอา mage แล้วละกันโอ้โหแม่งเกาะหายสวยอยู่ ต่อเลือดต่อเลือด carry บัมโหยังไม่ถึงครึ่งหลอดอีกเหรอ เชี่ย มันออกกันเวทอ่ะ โอ้โหจบไม่ได้เชี่ยมาเคลียร์คลิปเอ้ยเคลียร์ของโคตรไวเลย เฮ้ยเพื่อน เมื่อกี้ยังไม่เข้าเลยเพื่อน เชี่ย เชี่ย นี่ไงตายดิ อะไรเดินมาตายนะเดินมาตายนะ
For the flame.
เฮ้ยอ๋อตายนะตายนะเฮ้ยเชี่ยไม่โดนเชี่ยกูเลยตาย เฮ้ยเชี่ยแพ้เนี่ย ป่าพาแพ้เอ้า สมควรเอ้า ไอ้เหี้ยกูพาแพ้มึงยังไงวะไอ้เชี่ยกูเล่น12แล้วก็ตาย2แล้วก็ assist 11 ตีบ้านก็ไม่มี damage creep ยังไม่เข้าเลยเฮียอุปยาอ่อนแล้วบอกพวกมึงไงเอ้าไอ้เฮียอยู่ๆก็โทษป่าเฉยเลยเฮียมึงบ้าปะเนี่ย ล้วงก็ไม่ได้เอามาทำไม โอ้โหเฮียกูตอดไอ้เฮียกู ulti ปาแบบตัวบางๆให้พวกมึงตลอดเลยเฮียดูเดี๋ยดูเดี๋ยตายแล้วปะเนี่ยบัมโอ้ไม่ตายเฮียไอ้เฮียคือโอ้โห ไอ้ คือพวกมึงเข้าไปพลาดกันเองไอ้เฮียแล้วโทษกูว่างั้นแต่โทษป่าเฮียเอ้ย คือเมื่อกี้ creep ยังไม่เข้าป้อมเลยพวกมึงก็โถมเข้าไปละ โอ้โห ผมล้วงไม่ได้ก็จริงแต่ว่าผมแบบ ulti ใส่ carry มันแบบไม่พร้อมวง fight อ่ะ
The only one who can inherit
ทีมแล้วก็ล้วงได้ง่ายขึ้นอ่ะ เนี่ยผมก็ ulti อย่างเงี้ยตลอดอ่ะดูดิเฮียไม่พร้อม fight ผมบอกเลย mage กลับไปเติมเลือดเห็นปะ เนี่ยผมก็ ulti อย่างเงี้ยตลอด มีก็เหมือนไม่มี mage สองมันนะไอ้เหี้ย คือผมปาปุ๊บมันก็กลับไปเติมเลือดกลับเติมเลือดอะมันไม่ได้ fight ตลอดเลย
Feel the burning flame.
ไอ้เหี้ย อ๋อนี่เนี่ยเกิดอะไรขึ้นให้โทษป่าอย่างงี้สินะ เฮ้ยมาป่ะเนี่ยคิริโตะเอามันดิเฮ้ย เฮ้ยแม่งปาไม่โดนเลย
Look at me!
บัมเฮียตายเลยครึ่งหลอดดูดิเฮียโคตรแรง
Become ash for the flame.
นี่ฮะไม่ต้องเอารองเท้าแล้วกูออกงี้แหละทุกคนที่เฮียสมุดเขียว2เล่มเลย
I got this.
เนี่ยผมก็แบบคอย ulti ใส่ carry มันไม่ต้อง fight บัมครึ่งหลอดเคียครึ่งหลอดแล้วเป็นไงขนาดมีเกาะทอยแบบว่าเต็มขั้นเลยนะเมื่อกี้เฮ้ย ulti ผมมาอีกรอบโอ้โหเคียเริ่มเต็มไวยังวะบัมเคียเกือบตายเห็นปะ ผมบอกแล้วมันไม่ได้เข้าวง fight ผมบอกไว้เลย ไอ้เหี้ย ไม่ไอ้ตายปะ เฮ้ยเคียแล้วไงเคียทีมตายหมดเลยเหรอ โอ้โหเรียบร้อย ของส่วนพวกลูกพ่อ สวยชนะ <laughs> โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับผมนะคือถึงผมจะล้วงไม่ได้แต่ทีมฝั่งตรงข้ามก็ carry มันแทบไม่ได้เล่นเลยนะเอาจริงๆนะครับผมนะหรือ mage ฝั่งตรงข้ามอ่ะ ไอ้เชี่ยเกิดอะไรขึ้นไม่ให้โทษป่าสินะผมว่าโอเคฮะ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye